หลังจากที่ตาเฒ่าทั้งสองออกไปแล้ว เฮ้อ หรือว่าข้าในฐานะกษัตริย์ผู้นี้จะไร้ยางอายจนหมดสิ้นไร้ซึ่งความน่าเชื่อถือถึงเพียงนั้น พันธสัญญาที่เพิ่งลงไปกันไม่นานไม่เพียงกี่เดือนก็จะให้เป็นโมฆะงั้นเหรอ เพื่อข้าวสาร1 ล้านชั่งจะให้ข้าผัวเข้ากอดแคว้นฉูงั้นหรือ เห็นข้าเป็นอะไรไปโสเพณีในโรงชำอย่างนั้นหรือไร้ยางอายสิ้นดี ฝ่าบาทไม่จำเป็นต้องกิ้วเลยความคิดของขุนนางนั้นย่อมไม่อาจเหมือนกับที่พระมหากษัตริย์ทรงพิจารณาอยู่แล้ว ใช่แล้วในสายตาของพวกขุนนางนั้นชื่อเสียงของข้าในฐานะกษัตริย์คงไม่สำคัญนัก หากสามารถเอาชื่อเสียงไปแลกกับข้าวมาได้ก็ย่อมดีไม่ใช่หรือ แต่พวกเขาไม่คิดบ้างเลยหรือว่าชื่อเสียงของข้าจะเอาไปขายได้สักกี่ครั้ง แคว้นอู่ของข้าขาดเสบียงอาหารก็จริงแต่ไม่ถึงกับไร้เสบียงอาหารเสียทีเดียว เหล่าขุนนางแต่ละคนล้วนร่ำรวยมหาศาลข้าวสารกองพะเนินเป็นภูเขา พวกเขากลัวว่าข้าจะไปขอแบ่งจากพวกเขานั่นแหละเพื่อไม่ให้ต้องควักของตนเองออกมา พวกเขาจึงอยากให้ข้านำชื่อเสียงของตนไปขายแลกเสบียงอาหารแทน แบบนี้ข้าวของพวกเขาก็ยังปลอดภัยอยู่ครบถ้วน เรื่องพวกนั้นไม่สำคัญสิ่งสำคัญคือภาพรวมต่อจากนี้แคว้นหนูของเราจะรับมืออย่างไร ทางทิศใต้ของเรากำลังจะปรากฏมหาโจรผู้ยิ่งใหญ่เขย่าแผ่นดินขึ้นมาแล้ว จินจุน คนผู้นี้ร้ายกาจนักอายุน้อยกว่าข้าหลายปีตอนที่สืบตำแหน่งเป็นประมุขแคว้นนานโอเขายังเป็นเพียงหุ่นเชิดตัวหนึ่ง แต่เพียง 2-3 ปีต่อมากลับกำลังขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดของเผ่าชามันแล้ว เขาเก่งกว่าข้ามากนัก กษัตริย์แห่งแคว้นฉูน่าจะทำสัญญาลับกับจินจุนผู้นี้ไปแล้ว เมื่อจินจุนยึดแคว้นนานโอกลับมาได้และกวาดล้างของใต้ทั้งหมด นั่นแหละจะเป็นเวลาที่กองทัพของแคว้นฉูบุกตะลุยไปทางทิศตะวันออก ดังนั้นเดิมพันการล่าที่ชายแดนครั้งนี้ย่อมไม่เพียงพอสำหรับกษัตริย์ฉูเลย เจ้าเฒ่าชั่วเจ้าเล่ห์ผู้นั้นต้องอ้าปากราวสิงโตได้คืบจะเอาศอกและจะข่มขู่รีดไถหนิงยวนเซียนต่อไปแน่นอน ท่านอาอ๋องพวกเราเลือกยืนอยู่ข้างผู้ชนะได้เท่านั้นถ้าหากการล่าที่ชายแดนครั้งนี้แคว้นเย่เป็นฝ่ายชนะล่ะ มันจะเป็นไปได้อย่างไรกองทัพชั้นยอดของแคว้นฉูรบศึกมานานหลายปีเดิมทีก็เหนือกว่ากองกำลังของแคว้นเย่อยู่แล้ว 5,000 ปะทะ 2,000 ของแคว้นเย่แถมคน 2,000 ที่แคว้นเย่รวบรวมมาก็ล้วนเป็นขยะไร้ค่าแล้วจะชนะได้อย่างไรกัน แล้วก็รอดูกันต่อไปก็แล้วกัน วันถัดมาอู่อ๋องปฏิเสธข้อเรียกร้องของแคว้นฉูและประกาศอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่เขากับแคว้นเย่ลงนามกันไว้เป็นเพียงสนธิสัญญาสงบศึกไม่ใช่พันธมิตรสัญญาลับอะไรทั้งสิ้น บนท้องพระโรงแห่งแคว้นอู่ ราชสำนักอู่ของเราพูดคำไหนคำนั้นไม่มีวันฉีกสัญญาที่ลงนามไว้เพียงเพื่อผลประโยชน์เล็กน้อยเด็ดขาด ฝ่าบาทโปรดคิดทบทวนให้รอบคอบ ฝ่าบาทตอนนี้ประชาชนที่อดอยากไม่มีข้าวจะหุงกินแล้วหากเป็นเช่นนี้ต่อไปเกรงว่าจะไม่รอดพ้นฤดูหนาวครั้งนี้แน่ ประกาศคำสั่งของข้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้ราชสำนักลดรายจ่ายลง2 ใน 3 ข้าอูอ๋องจะกินเพียงโจ๊กใสวันละ2 มื้อเท่านั้น เอาเสบียงทั้งหมดที่พระราชวังประหยัดได้ไปมอบให้ราษฎรที่อดอยาก จากนั้นอูอ๋องออกเยี่ยมบ้านขุนนางใหญ่ด้วยพระองค์เอง เขียนใบนำสืบเป็นหนี้ยืมเสบียงจากพวกเขา บรรดาขุนนางและตระกูลใหญ่ในแคว้นอู่ต่างก็เปิดกระเป๋าอย่างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แต่ผ่านไปครึ่งเดือนกลับบริจาคกันได้เพียง50,000 ชั่งเท่านั้น 50,000 ชั่งงั้นเหรอเอาไว้แค่แขขี้ฟันหรืออย่างไรกัน หลังจากนั้นไม่นานก็เกิดเหตุการณ์รั่วไหลครั้งใหญ่ในหมู่ผู้บริหารระดับสูงของแคว้นเย่ รายชื่อสำคัญชุดหนึ่งถูกเปิดโปงออกมา ซึ่งในรายชื่อล้วนเป็นขุนนางระดับสูงของแคว้นหลูที่ถูกหน่วยเฮยซื่อไทยของแคว้นเย่ลอบซื้อและข่มขู่ให้ทำเป็นเรื่องขายชาติ เย่หวางกษัตริย์แคว้นเย่กิ้วหนักลงโทษผู้ทำข้อมูลรั่วไหลของหน่วยเฮยซุยไทยอย่างเข้มงวดประหาร3 คนแล้วจับขังไว้อีกนับ10 คน อู่หวางกษัตริย์แคว้นอู่ก็กิ้วหนักเช่นกันประหารขุนนางขั้น2 คนหนึ่งในรายชื่อและล้างตระกูลทั้งตระกูล ทันใดนั้นเหล่าตระกูลใหญ่ของแคว้นอู่ก็พากันควักเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพียง10 วันก็รวบรวมได้ถึง800,000 ซื่อของเสบียง แบบนี้สิค่อยสมเหตุสมผลหน่อย ต่อมาอู่หวางประกาศต่อหน้าขุนนางทางราชสำนักว่าเรื่องการรั่วไหลข้อมูลของแคว้นเย่แท้จริงแล้วเป็นเพียงแผนการใส่ร้าย จากนั้นเขาก็เผารายชื่อใบนั้นทิ้งต่อหน้าขุนนางทุกคน ในช่วงเวลานั้นเอง อู่มู่ซึ่งพ่ายแพ้ศึกที่นครหนูเฉาชื่อเก่าหนูโจก็ได้หวนกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง อู่หวางเริ่มกวาดล้างราชสำนักอย่างเป็นทางการ เหล่าขุนนางหน้าใหม่ค่อยๆเข้ามาแทนที่ขุนนางรุ่นเก่า พวกเจ้าคนแก่พวกนี้ถึงเวลาสละที่ทางกันแล้ว ในเวลาเดียวกันเส้นหลางเอาแต่กอดลูกสาวอยู่บ้านทุกวันไม่ยอมไปที่สนามล่าสัตว์ทางตอนเหนือเลย ไม่สนใจการฝึกกำลังพลใดๆทำให้คนทั่วทั้งนครเริ่มลือกันว่าเส้นหลางหมดหวังแล้ว และเจ้าตัวยังถอดใจไปเรียบร้อยแล้วด้วย เรือนพักของเส้นหลางในนครหลวง โอ้โอ้ท่านพ่อของเจ้ากำลังแกล้งทำเป็นไม่สนใจแต่กลับทำให้เจ้าตัวน้อยเสียใจไปเสียแล้ว แม้คุณชายเซินจะจัดงานเลี้ยงรับขวัญไม่ได้ก็เถอะแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งที่ไม่ได้รับ ฝ่าบาทได้ช่วยตั้งชื่อให้เจ้าตัวน้อยของเจ้าแล้วนามว่าเซินมี่ ฝ่าบาทลูกสาวข้านะข้าอยากจะตั้งชื่อเองท่านมายุ่งอะไรด้วยเล่านี่ไม่ใช่ลูกของหนิงจ้งเซิงเสียหน่อย ตัวอักษรมี่นี้ดีนักมีความหมายถึงความสงบและหวานละมุนแต่ก็ซ่อนความสูงศักดิ์เอาไว้ด้วย และถ้าอ่านเป็นเสียงฝูก็จะมีความหมายเดียวกับฟู่ของฟู่ซีในยุคโบราณ ฟู่ซีนั้นเป็นหนึ่งในสามจักรพรรดิยุคแรกสูงศักดิ์เหนือผู้ใด เออ ดีๆ ไม่เลวเลย อะไรนะเส้นหลางเจ้าไม่พอใจเหรอ นี่คือของขวัญที่พระชายาเปี้ยนประทานมา ของสิ่งนี้เป็นเครื่องติดตัวมากับพระชายาเปี้ยนตอนอภิเษก เป็นของโบราณจากอารยธรรมยุคก่อน ลือกันว่าเป็นมงกุฎอัญมณีของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณ ฝ่าบาทรับสั่งว่ารอจนงานที่ชายแดนจบลง เจ้าตัวน้อยของเราก็อายุ3 เดือนพอดี เป็นวัยที่น่ารักที่สุด ถึงตอนนั้นค่อยอุ้มเข้าวังให้พระชายาเปี้ยนได้ชมเชยให้เต็มที่ แม้ทุกคนจะคิดว่าในการล่าที่ชายแดนนั้นเติ้นหลานกับหนิงเจิ้งต้องแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย ไม่มีความหมายใดๆ แต่ก็มีสายลับจำนวนมากคอยจับตาดูสนามล่าสัตว์เป่ยหยวนอยู่ ทางพวกสังกัดรัชทายาทสังกัดองค์ชายสามตระกูลจ้ง รวมถึงสายลับของแคว้นฉูด้วย โธ่เว้ยนี่พวกเจ้าเรียกว่าฝึกอะไรกันอยู่ แค่นี้ยังจะปิดเป็นความลับอีกเหรอ ฝึกวนไปวนมาตีแบบเดิมๆนี่มันอะไรกัน ดาบจริงก็ไม่กล้าใช้ เอาแต่เหวี่ยงดาบไม้ทุกวัน ไม่ฝึกกระบวนทัพไม่ฝึกความอึด เอาแต่ฟาดดาบลงข้างล่างท่าเดียว แล้วในสนามรบจะไปสู้กับใครได้ยังไง อย่างน้อยก็ต้องฝึกยิงธนูบ้างสิ เวลาผ่านไปเรื่อยๆ สายลับทั้งหลายทนไม่ไหวจริงๆ ต่างพากันถอยกลับ จะสอดแนมไปทำไมอีกวะ กองทัพห่วยแตกขนาดนี้จะมานั่งเฝ้าดูพวกมันก็เสียเวลาเปล่าๆ เจ้านึกว่าพวกเขาถือดาบไม้อยู่ แต่ความจริงข้างในอัดด้วยตะกั่วหนักมหาศาล แถมหนักขึ้นทุกๆวัน พอถึงเวลาลงสนามรบจริง ดาบที่พวกเขาจะถือคือ ดาบหม้อ ยาวราว 1.7 เมตร และทหารทุกนายจะสวมเกราะหนักแบบคลุมทั้งตัว ตามที่คุณชายเซินเรียกไว้ อ๋อ ใช่แล้วกองดาบหม้อ ดาบหม้อคือดาบใบกว้างและหนัก หน้าที่หลักคือผ่าแนวข้าศึกเจาะกองทัพศัตรูฟันเกราะ ฟันม้า และทำลายกำลังชนหนัก พระราชวังแคว้นเย่ ข้าไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งข้าจะต้องเล่นเป็นชายชราอย่างซูหนาน เฮ้อ ข้าแค่ล้มป่วยไปหนหนึ่ง ยังไม่ทันทรุดจริงจังเลย บรรดาขุนนางพวกนี้ก็รีบร้อนจะไปหาที่พึ่งใหม่กันแล้วหรือ ดูเอาเถอะ พวกที่อ้างว่าเป็นสายกลางในราชสำนัก ก่อนหน้านี้ยังทำเป็นไม่เข้าข้างใคร แต่ตอนนี้กลับสวามิภักดิ์เจ้านายคนใหม่กันหมดแล้ว ยังมีรัชทายาทกับหนิงฉีอีก เดิมทีแม้ทั้งคู่จะขัดแย้งกัน ก็ยังสู้กันลับๆไม่ถึงขั้นแตกหัก ถือว่าเป็นการแข่งขันที่พอรับได้ แต่ตอนนี้ล่ะ ทั้งสองคนเกือบจะฉีกหน้ากันแล้ว เพื่อแย่งชิงตำแหน่งจงตูตูแห่งมณฑลเทียนซี ไม่รู้ว่ามีขุนนางถูกส่งเข้าคุกไปกี่คน และไม่รู้ว่ามีอีกกี่คนที่ถูกเนรเทศ จงตูตูคือขุนนางผู้บัญชาการสูงสุดประจำมณฑล หลังจากกษัตริย์เชียงอาลูกังตายอย่างกระทันหัน ก็ไม่มีใครสืบหาสาเหตุการตายของเขา ไม่มีใครสนใจศพของเขา ปล่อยให้เขานอนเน่าอยู่บนโต๊ะ ข้าในตอนนั้นยังหัวเราะเยาะอาลูกังอยู่เลย ตอนนี้ดูท่าแล้วบรรดาลูกชายของข้าก็ไม่ได้ต่างไปจากเขามากนัก หรือว่าลูกที่เข้มแข็งอดทน และมีจิตใจโอบอ้อมอารีจะเหมาะสมกับการสืบทอดตำแหน่งกษัตริย์ของข้ามากกว่ากัน ฝ่าบาทท่านอี้เอ๋อมาถึงแล้วพะยะค่ะ ให้เขาเข้ามาเถอะ ฝ่าบาทข้าล้มเหลวอีกแล้วพะยะค่ะ จินจุนมีวรยุทธ์สูงอยู่แล้ว แถมยังมียอดฝีมือเผ่าชาวมันอยู่รอบกาย อีกทั้งยังมียอดฝีมือของวัดต้าเจียล่มด้วย มือสังหารที่หน่วยให้ซุยไทยส่งไปแทบจะถูกฆ่าจนหมดสิ้นแล้ว ฝ่าบาทค่ะคงต้องเตรียมทำศึกแล้ว เงื่อนไขพิเศษใดๆไม่อาจจะหยุดจินจุนได้อีกต่อไป ไม่นึกเลยจริงๆว่าลูกบุญธรรมคนนี้จะกลายเป็นผู้ฝ่าลิขิตได้ถึงเพียงนี้ ไม่กี่ปีก่อนตอนที่เขาอยู่ในนครหลวง เขาช่างสุภาพอ่อนโยน เพียบพร้อมและสง่างามเพียงใดกันนะ คงต้องเตรียมทัพแล้ว2 เดือนก่อนจางฉงยังบอกอยู่เลยว่าต้องเพิ่มฐานอีก150,000ไปยังแคว้นนานโอ ตอนนี้ดูแล้วไม่เกินจริงเลยแม้แต่น้อย แต่ปัญหาก็คือข้าจะไปหาทัพ150,000จากไหนกัน อย่างมากที่สุดก็เพิ่มได้แค่80,000เท่านั้น แถมยังต้องดึงกำลังจากแนวป้องกันทางเหนือจนแทบเกลี้ยง ถึงตอนนั้นทางเหนือจะเหลือเพียงกองทัพของเปี้ยนเซียว เจิ้นเป่ยโหนานกงอ้าว และกองทัพขององค์ชายหนิงฉี ซึ่งทั้งหมดจำเป็นต้องยกทัพลงใต้อีก แม้แต่นครหลวงเองก็จะไร้การป้องกัน ยังดีที่มีเส้นหลางที่รีบกำจัดซูหนานไปก่อน ไม่เช่นนั้นหากต้องเจอทั้งกบฏของซูหนาน กองทัพเผ่าเชียง กองทัพแคว้นหลู กองทัพแคว้นฉู และกองกำลังของจินจุน 5 ศัตรูใหญ่ลุมโจมตีแคว้นเย่พร้อมกัน แบบนั้นแคว้นเย่คงถึงขั้นล่มสลายจริงๆ ถ้าข้าถอนทัพแนวเหนือออกจนหมด กองทัพใหญ่ของอูหวางจะยกทัพบุกใต้มาหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่บุกแน่นอน แต่เมื่อจินจุนรวบรวมเผ่าชามันได้สำเร็จ แย่งแคว้นนานโอกลับคืนมา แล้วเคลื่อนทัพขึ้นเหนือเมื่อไหร่ อูหวางไม่มีวันปล่อยโอกาสทองนี้หลุดมือแน่ ที่เขาปฏิเสธเงื่อนไขสัญญาพันธมิตรของแคว้นฉูนั้น ไม่ใช่เพราะเขาเคร่งครัดในคำสัญญาอะไรหรอก แต่เพราะเวลายังมาไม่ถึง จังหวะยังไม่เหมาะต่างหากพะยะค่ะ ถ้าหากมอบการป้องกันแนวเหนือทั้งหมดให้ดยุคเปี้ยนเซียว เขาจะต้านทานไหวหรือไม่ ข้าไม่อาจทราบ แต่ท่านดยุคเปี้ยนเซียวถนัดบุก ไม่ถนัดตั้งรับพะยะค่ะ สรุปตอนท้าย จินจุนหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกิวจิน แล้วเขาคือใคร กิวจินเขาคือผู้นำแห่งเผ่าชามาน มีวรยุทธ์ระดับสูงสุด ซึ่งถูกมองว่าหากรวมเผ่าชามานได้ครบ จะกลายเป็นภัยใหญ่หลวงของแคว้นเย่ เป็นศัตรูที่แคว้นเย่ ฉูและอู่เกงกัว เป้าหมายของเขาคือยึดแคว้นหนานโอกลับมา รวมชนเผ่าชามานทั้งหมดเป็นหนึ่ง จากนั้นยกทัพขึ้นเหนือเพื่อท้าชนแคว้นเย่ อธิบายแผนที่ เย่อยู่ตรงกลาง โดนล้อมจากหลายด้าน อูอยู่เหนือ เป็นภัยใหญ่ ถ้าเย่ถอนทัพเหนือ เชียงอยู่ตะวันตกเฉียงเหนือ เผ่าทางภูเขา ฉูอยู่ตะวันตกและตะวันออกเฉียงเหนือ มหาอำนาจอีกฝ่าย หนานโออยู่ใต้เย่ ดินแดนที่เกียวจีนต้องยึดคืน